ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน ความสำคัญ การรวมกลุ่มทางเศรษฐกิจ AEC เป็นการรวมตัวกันของประชาคมสมาชิกอาเซียนเพื่อสร้างตลาดและฐานการผลิตร่วมกัน ทำให้เกิดการไหลเวียนของสินค้า บริการ การลงทุน และแรงงานฝีมืออย่างเสรี เหตุผลที่รวมกลุ่มกัน 1. เพิ่มอำนาจต่อรองและขีดความสามารถทางการแข่งขัน 2. การสร้างตลาดและฐานการผลิตร่วมกัน 3. การส่งเสริมการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียม 4. การสร้างความเจริญรุ่งเรืองและความมั่นคง 5. การสร้างความเข้าใจและความร่วมมือ 6. การแก้ไขปัญหาและความท้าทายร่วมกัน ฟิลิปปินส์เป็นสมาชิกจัดตั้งองค์การสหประชาชาติ องค์การการค้าโลก สมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การประชุมความร่วมมือทางเศรษฐกิจเอเชียแปซิฟิก และการประชุมสุดยอดเอเชียตะวันออก นอกจากนี้ยังเป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ปัจจุบันประเทศนี้ได้รับพิจารณาว่าเป็นตลาดเกิดใหม่และเป็นประเทศอุตสาหกรรมใหม่ ซึ่งมีระบบเศรษฐกิจที่กำลังเปลี่ยนผ่านจากระบบที่พึ่งพิงภาคเกษตรกรรม เป็นระบบที่พึ่งพาภาคบริการและภาคผลิตมาก ประเทศฟิลิปปินส์เป็นประเทศเอกราชที่เป็นหมู่เกาะในหมู่ภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกตะวันตก ประกอบด้วยเกาะ 7,641 เกาะ จัดตั้งอยู่ในเขตภูมิภาคศาสตร์ใหญ่ 3 เขต จากเหนือจรดใต้ได้แก่ ลูซอน วิซายัส และมินดาเนา เมืองหลวงของประเทศคือ มะนิลา ส่วนเมืองที่มีประชาชนมากที่สุดคือ นครเกซอน ทั้งสองเป็นส่วนหนึ่งของเมโทรมะนิลา เนื่องจากตั้งอยู่บนขอบตะวันตกของวงแหวนไฟแปซิฟิก ฟิลิปปินส์จึงต้องเผชิญกิจกรรมแผ่นดินไหวและภูเขาไฟบ่อยครั้ง เนินใต้สมุทรเบนนัมในทะเลฟิลิปปินส์ทางทิศตะวันออกของกลุ่มเกาะเป็นภูมิภาคใต้สมุทรที่ยังคงเคลื่อนไหวอยู่ในเขตมุดตัวของเปลือกโลก มีการตรวจพบแผ่นดินไหวประมาณ 20 ครั้งต่อวัน แต่การสั่นสะเทือนส่วนใหญ่เบาเกินกว่าที่มนุษย์จะรู้สึกได้ แผ่นดินไหวขนาดใหญ่ครั้งล่าสุดเกิดขึ้นที่เกาะลูซอนเมื่อ ค.ศ. 1990 สภาพภูมิอากาศ ฟิลิปปินส์อยู่ในเขตภูมิอากาศพื้นสมุทรเขตร้อน ซึ่งโดยปกติมีอากาศร้อนและชื้น มีฤดูกาล 3 ฤดู ได้แก่ ตักอินิต หรือตักอาเรา ซึ่งเป็นฤดูร้อนหรือฤดูที่มีอากาศแห้งร้อนตั้งแต่เดือนมีนาถึงเดือนพฤษภาคม ตักอุลัน หรือฤดูฝนตั้งแต่เดือนมิถุนาถึงเดือนพฤศจิกายน และตักลามิก หรือฤดูที่มีอากาศแห้งเย็นตั้งแต่เดือนธันวาถึงเดือนกุมภาพันธ์ ภาษา ภาษาฟิลิปปินส์เป็นภาษาประจำชาติและภาษาราชการภาษาหนึ่งของฟิลิปปินส์ คู่กับภาษาอังกฤษ กำหนดเมื่อ พ.ศ. 2530 ภาษานี้เป็นสำเนียงมาตรฐานของภาษาตากาล็อกเมื่อ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2480 สถาบันภาษาแห่งชาติเลือกภาษาตากาล็อกซึ่งเป็นภาษาท้องถิ่นที่มีการใช้ภาษาเขียนมากที่สุด มาเป็นพื้นฐานของภาษาประจำชาติใหม่ใน พ.ศ.
2504 ภาษานี้เป็นที่รู้จักในชื่อปิลิปิโน และเปลี่ยนชื่อภาษาฟิลิปปินส์เมื่อ พ.ศ. 2515 ความแตกต่างระหว่างภาษาฟิลิปปินส์กับภาษาตากาล็อก คำว่าฟิลิปปินส์และตากาล็อกเป็นชื่อของภาษาที่ใกล้เคียงกัน อาจจะหมายถึงภาษาเดียวกันหรือคนละภาษาก็ได้ ภาษาฟิลิปปินส์เป็นภาษาประจำชาติของฟิลิปปินส์ มีผู้พูดเป็นภาษาแม่ราวร้อยละ 30 ของประชากร 84 ล้านคน และเป็นภาษาที่สองของประชากรอีกราวร้อยละ 80 ส่วนของตากาล็อก มีสถานะเป็นภาษาพื้นเมืองของชาวตากาล็อก โดยผู้พูดเป็นภาษาแม่น้อยกว่าภาษาฟิลิปปินส์ เพราะผู้ที่ไม่ใช่ชาวตากาล็อกซึ่งอยู่ห่างไกลไปจากเขตชาวตากาล็อก คือภาษากลางและภาษาใต้ของเกาะลูซอน ใช้ภาษาฟิลิปปินส์เป็นภาษาแม่แต่เรียกตัวเองว่าเป็นชาวตากาล็อกด้วย ประชากร ข้อมูลประชากรศาสตร์ของฟิลิปปินส์บันทึกจำนวนประชากรรวมถึงความหนาแน่นของประชากร เชื้อชาติ ระดับการศึกษา สุขภาพ สถานะทางการเศรษฐกิจ การนับถือศาสนา ทางด้านอื่น ๆ อัตราการเติบโตของประชากรต่อปีของฟิลิปปินส์ระหว่างปี 2015 ถึง 2020 อยู่ที่ 1.53% ตามสำมะโนประชากรปี 2020 ประชากรของฟิลิปปินส์คือ 100,933,245 คน สำมะโนประชากรครั้งแรกในฟิลิปปินส์จัดขึ้นในปี ค.ศ. 1591 ซึ่งนับได้ 667,612 คน เชื้อสายและวัฒนธรรม เป็นเชื้อสายมาเลย์ร้อยละ 96 เชื้อสายจีนร้อยละ 2 และอื่น ๆ ร้อยละ 2 อัตราการเพิ่มของประชากรร้อยละ 1.8 วัฒนธรรมของฟิลิปปินส์เป็นลักษณะวัฒนธรรมผสมผสานที่ได้รับอิทธิพลจากสเปน จีน เม็กซิกัน อเมริกา อาหรับ และมาเลเซีย ในปัจจุบันอิทธิพลหลัก ๆ ของฟิลิปปินส์น่าจะมีด้วยกันอย่างน้อยสามสาย คือ สเปน จีน และอเมริกัน
อิทธิพลวัฒนธรรมจากสเปน เม็กซิโก ที่มา 300 กว่าปีในช่วงการปกครองอาณานิคม จะเห็นได้ว่าความเชื่อในศาสนาคริสต์นิกายโรมันคาทอลิก งานประเพณีศาสนาในฟิลิปปินส์มักจะรื่นเริง เป็นการเฉลิมฉลองนักบุญเมือง หมู่บ้าน และเขตการปกครองต่างๆ อิทธิพลทางวัฒนธรรมจากจีนจะพบได้จากอาหาร ซึ่งอาหารของฟิลิปปินส์นั้นจัดได้ว่าคล้ายอาหารจีน มีรสชาติค่อนข้างไม่เผ็ดร้อนนัก ไม่เหมือนอาหารพื้นบ้านของไทย ฟิลิปปินส์นิยมกินก๋วยเตี๋ยวที่มีเส้นเรียกว่ามานิ เช่นเดียวกับอาหารเนื้อจานอื่นๆ นอกจากนี้คือภาษาจีนที่ชาวจีนในฟิลิปปินส์นิยมพูดกันในหมู่ชุมชนของตน ประเทศฟิลิปปินส์อยู่ภายใต้การปกครองของประเทศสหรัฐ 14 ปี แต่ได้รับอิทธิพลจากอเมริกันอย่างมาก ประเทศสหรัฐเป็นแหล่งที่มีผู้คนศึกษาในฟิลิปปินส์นิยมไปแสวงหาโชค และหางานทำมากที่สุด อิทธิพลทางวัฒนธรรมจากอเมริกันนับว่ามีการแพร่หลาย ดังเช่น การพูดใช้ภาษาอังกฤษในด้านกีฬาและเห็น จากกีฬาบาสเกตบอล ซึ่งจัดเป็นกีฬายอดนิยมของชาติ ทางเรือมีเรือที่ระวางตั้งแต่ 1,000 GRT ขึ้นไปจำนวน 403 ลำ การคมนาคมขนส่งทางนี้ระบบที่สำคัญที่สุดเนื่องจากภูมิประเทศเกาะถึง 7,000 กว่าเกาะ โดยใช้ขนส่งสินค้าและผู้โดยสาร แต่ใช้เวลานานมาก เช่น การเดินทางไปเมืองเซบู เมืองสำคัญอันดับสองใช้เวลา 24 ชั่วโมง ในขณะที่เดินทางโดยเครื่องบินใช้เวลา 1 ชั่วโมง เนื่องจากสภาพอากาศทางภูมิอากาศเป็นหมู่เกาะทำให้การคมนาคมทางน้ำวิธีหนึ่งค่อนข้างสะดวก โดยใช้ขนส่งสินค้าและผู้โดยสาร ทางรถมีถนน 237,000 กิโลเมตร แต่ลาดยางแล้วเพียง 19,804 กิโลเมตร การคมนาคมขนส่งนี้เป็นระบบที่สำคัญรองลงมา แต่ไม่สะดวกเท่าที่ควร เนื่องจากมีทางซูเปอร์ไฮเวย์เพียงสองสาย ซึ่งค่าผ่านทางสูงมาก ทางเครื่องบินมีสนามบินตามเกาะต่างๆ จำนวน 256 แห่ง แต่สนามบินที่วิ่งปูลาดแล้วมีเพียง 83 แห่ง กระจายอยู่ตามเกาะต่างๆ สนามบินนานาชาติที่สำคัญ อัตราการเจริญเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมภายในประเทศ อัตราการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของฟิลิปปินส์ในปี 2553 อยู่ที่ 7.3 สูงที่สุดนับตั้งแต่ 2519 ปัจจัยสำคัญได้แก่การฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกจากวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี 2552 ในการใช้จ่ายการรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อมิถุนา การเพิ่มขึ้นของเงินโอนจากแรงงานฟิลิปปินส์ในต่างประเทศ การขยายตัวภาคการส่งออก การขยายตัวบริโภคภายในประเทศ การเพิ่มขึ้นของปริมาณการลงทุนและเศรษฐกิจมหภาคที่เสถียรมาก ปี 2553 GDP ของประเทศฟิลิปปินส์มีมูลค่า 188.7 พันล้านเหรียญ และรายได้ประชาชนต่อหัวต่อปี 2,007 เหรียญสหรัฐ คาดว่าในปี 2554 GDP ของประเทศฟิลิปปินส์จะเพิ่มขึ้นเป็น 202.4 พันล้านเหรียญ และรายได้ประชาชนต่อหัวต่อปีจะเพิ่มเป็น 2,117 ล้านเหรียญสหรัฐต่อปี ในปี 2553 การว่างงานของฟิลิปปินส์อยู่ในอัตราร้อยละ 7.1 ประมาณ 2.8 ล้านตำแหน่ง น้อยลงจากปี 2552 โดยเขตเมืองหลวงมีอัตราการว่างงานสูงที่สุดร้อยละ 10.9 สาเหตุได้แก่การปิดกิจการเฉพาะอย่างยิ่งในภาคบริการผลกระทบวิกฤตการเงินเมื่อปี 2552 นโยบายด้านเศรษฐกิจการค้า 1. แก้ไขภาวะขาดดุลลงงบประมาณ 2. ฟื้นฟูสถานะการคลัง 3. สนับสนุนการมีส่วนร่วมกัน 4. สร้างเสริมบรรยากาศในการลงทุนในฟิลิปปินส์ อันดับแรกของผลิตภัณฑ์ที่ส่งออกไปยังโลกโดยฟิลิปปินส์ได้แก่ 1. ฟิลิปปินส์ส่งออกวงจรรวมมโนลิธิกและดิจิทัล 2. ฟิลิปปินส์ส่งออกชิ้นส่วนและอุปกรณ์เสริมของกระบวนการข้อมูลอัตโนมัติ 3. ฟิลิปปินส์ส่งออกชุดสายไฟจุดระเบิด ชุดสายไฟอื่นๆ ในประเภทเดียวกัน 4. ฟิลิปปินส์ส่งออกโทสทองแดงและแคโทดหลายชิ้นโดยไม่ผ่านกระบวนการ 5. ฟิลิปปินส์ส่งออกน้ำมันมะพร้าว มะพร้าวแห้ง เศษส่วนของน้ำมันสินค้านำเข้า5อันดับแรกของโลกฟิลิปปินส์ได้แก่ 1. ฟิลิปปินส์นำเข้าวงจรรวมมโนลิธิกแบบดิจิตอล 2. ฟิลิปปินส์นำเข้าน้ำมันปิโตรเลียมไม่รวมน้ำมันดิบ 3. ฟิลิปปินส์นำเข้าถ่านหินชนิดอื่นที่ไม่ได้รวมกลุ่ม 4. ฟิลิปปินส์นำเข้าน้ำมันปิโตรเลียมและน้ำมันที่ได้จากบิทูมิโน 5. ฟิลิปปินส์นำเข้าชิ้นส่วนวงจรอิเล็กทรอนิกส์และไมโครโฟน